เดี๋ยว
อีกแล้วเหรอ
เฮ้ยบอกเขาไปวันนี้เราทำอะไร
วันนี้เรามาถ่ายรายการโปรโมท The Star สิบสองครับผม
อ่าโชว์โชว์เสื้อหน่อย
ฮะ
โชว์เสื้อเสื้อ
นี่ The Star สิบสอง
อ่าใกล้ละ
นี่ นี่
จากที่ไม่ค่อยมีงานอยู่แล้วก็
ก็
อาจจะไม่มีอีกเลย หลายเรื่อง
<laughs> จะบ้าเลยก็วันนี้มาโปรโมท
อ่า
เพื่อที่จะต้อนรับรุ่นน้องของเรานั่นเอง
ใช่ถูกต้อง
นะครับผมก็ถ่ายรายการวันนี้ถ่ายรายการสองรายการรายการรายการมีรายการแตก
แบง
แตกฟองของช่องแบง
อ่ะ
ของช่องแบงแตกฟองกับเอ่อ
เสร็จแล้ว เมื่อกี้
เอ่อเมื่อเมื่อกี้รายการรายการ
เออนั่นแหละเออฟาสไลท์
ไฟไลท์เออนะครับผมนะครับก็เอาง่ายๆคือบอกรายละเอียดดีกว่า
บอกบอก บอกรายละเอียดดีกว่าเร็วเร็วเดี๋ยวเมมเต็มอีกเร็ว
สิบสอง สิบสาม สิบเก้า ยี่สิบเนี่ยมาที่ตึกแกรมมี่นะครับส่วนใครที่มาแกรมมี่ไม่ได้ก็มีออดิชั่นแบบออนไลน์ส่งคลิปวิดีโอมานะครับ
อืม ครับ อ่า ส่งไง
อืม
<laughs> ส่งยังไงส่งยังไง
ผ่านเว็บไซต์ค่ะ เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัน เอช ดี ดอท เน็ต
อ่าวันที่
อ่า
สิบสองถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมค่ะ
อ่า
เออนะครับมามามากันเยอะๆครับผมเพราะเออเราอยากมีน้องแล้วนะครับ
เออ
น่ามีน้องน้องน่ารักงี้คนเดียวไม่พอ
นะ น้องน่ารักอย่างนี้ไม่พอครับเราอยากจะมีน้องผู้หญิงที่น่ารักน่ารักด้วยไหม <laughs> พอเถอะ
บาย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 ด้วยอ่า